ก็ดำเนินการไปตามวิถีตามกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นส่วนว่าเราทำงานกันยังไงก็คนละเรื่องกันตราบใดยังเป็นรัฐบาลร่วมก็ทำงานร่วมกันได้ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องแยกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลร่วมกันแล้วก็ช่วยกันปกปิด อย่าไปคิดว่าเป็นรอยร้าวนะครับผมคิดว่าถึงแม้จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันก็ตามถ้าหากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีประเด็นปัญหาที่ประชาชนสงสัยหรือเป็นประเด็นที่คาดว่าจะผิดกฎหมายก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบรัฐบาลไม่มีหน้าที่ปกป้องความผิดให้กันและกัน นะครับก็ดำเนินการไปตามวิถีตามกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นส่วนว่าเราทำงานกันยังไงก็คนละเรื่องกันตราบใดยังเป็นรัฐบาลร่วมก็ทำงานร่วมกันได้ทุกอย่างนะครับ ก็ต้องแยกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลร่วมกันแล้วก็ช่วยกันปกปิดช่วยกันดำเนินการก็อันนั้นไม่ใช่วิถีที่ควรเป็นก็ไม่มีปัญหานะครับถ้าทุกคนมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมีถูกต้องหรือมีก็สามารถเอาข้อมูลมาชี้แจงให้สังคมได้รับทราบนะครับเพราะว่าสภาก็มีหน้าที่ตรวจสอบตามกระบวนการอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหาต้องเคลียร์ใจนี่มันก็มีปัญหาแต่เพียงว่าเข้าใจกันไหมตรงนั้นตรงนี้ยังไม่เข้าใจเรื่องไหน ก็บอกกันเท่านั้นเองจริงๆก็คุยกันมากอยู่แล้วนะครับ